สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้หยงหยีมีเมนูขนมมาฝากนะคะ เผือกหิมะนั่นเองค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลย ก็จะมีเผือกนะคะ ใบเตยค่ะ น้ำเปล่า น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมันสำหรับทอดนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เอาเผือกของเรานี่ไปปอกเปลือกเรียบร้อยอย่างนี้นะคะ ทีนี้มาหั่นค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาเผือกเรามาทอดนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ใส่เผือกของเราลงไปค่ะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเผือกเราสุกค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เรามาดูเผือกแล้วค่ะ ลองตักขึ้นนะคะ แล้วก็เอาส้อมนะคะ จิ้มดู นี่ ถ้าส้อมจิ้มเข้าแล้วนะคะ ก็แปลว่าสุกแล้วค่ะเนี่ย แปลว่าสุกเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ย อย่างเงี้ย ทีนี้เราไปตักพักไว้นะก่อนนะคะ แล้วไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเคี่ยวน้ำตาลกันนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เปิดไฟนะคะ นี้ก็เติมน้ำค่ะ พอให้เคลือบน้ำตาลแค่นี้พอนะคะ เคี่ยวค่ะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ตัดหวานค่ะ นี่ก็ตามด้วยใบเตยนะคะ ถ้าอยากใส่ต้นหอมก็ได้นะคะ หอมเหมือนกันค่ะ พอน้ำตาลเดือดอย่างนี้แล้วนะคะ ใส่เผือกของเราที่ทอดไว้ลงไปเลย ทีนี้ก็คลุกให้เข้ากับน้ำตาลเลยค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนน้ำตาลของเราเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อเผือกนะคะ พอน้ำตาลเริ่มซึมเนี่ยค่ะ แห้งอย่างนี้แล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ แล้วก็เคี่ยวอีกรอบ ทีนี้ก็ปล่อยให้เย็นเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลก็จะไปเคลือบตัวเผือกเราเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เผือกของเราก็เย็นได้ที่แล้วนี่ มันก็จะเคลือบน้ำตาลอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานแล้วไปชิมกันค่ะ
อื้อหือ ดูจากน้ำตาลแล้วนะครับ นี่ผมขอชิ้นเล็ก <laughs> หวานจ้วง อร่อย
เหมาะสำหรับคนไม่มีฟัน
มันนิ่ม <laughs> นี่จะใบเตยใช่ไหม
ใช่
อร่อย หอมอยู่ เยี่ยม <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบายเย้